สวัสดีค่ะ วันนี้ เลาะเข้าป่า มาดูว่าผักกูดเราขึ้นหรือยัง อันนี้ค่ะ ป่าผักกูดของเราอยู่เส้นนี้ นี่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดหรือยัง หาทางลงก่อน <laughs> หาทางลง โซนนี้เป็นป่าผักกูดหมดเลยค่ะ ผักกูดฝรั่ง แต่ว่ายังไม่ขึ้นเลย โอ้เสียงผึ้ง ข้ามไปทางไหนดี ต้นไม้บัง <laughs> ทุลักทุเลกแล้ว ข้ามต้นไม้ อุ๊บ โอ้ ทางน้ำใส หิมะละลายก็จะเป็นทางน้ำแบบนี้ค่ะ ทางน้ำล้น หาดูผักเราดีกว่า โซนผักกูด เกิดแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูกลับกล้องก่อน นี่จ้า แต่ว่ายังเกิดยังไม่เยอะเลย มีแค่นี้เอง นี่ค่ะ ผักกูด นี่ เก็บให้ดูเลยค่ะ โอ้ยกำลังอ่อน ผัดน้ำมันหอยอร่อยค่ะอันนี้ นี่จ้า ผักกูด อันนี้ผักกูดค่ะ ถ้าเป็นต้นเฟิร์นที่กินไม่ได้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ไม่มีขนนะคะ นี่ เก็บบนอ่อน ไป เอา มาแล้วก็เอาไปผัดสักนิดนึงพ่อ นี่จ้ะ ต้นแฝดเขาก็จะอีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่าต้นเฟิร์นค่ะ ผักกูดเห็นไหมคะ ผักกูดอันนี้เขาจะ ไม่มีขน นี่ค่ะจะเกลี้ยงประมาณนี้ผักกูดอันนี้มัน ยอดมันเล็ก แถวนี้ดอกเขาจะไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ได้อยู่แถวลุ่มน้ำ แต่ว่าถ้าเป็น ที่มันกินไม่ได้ก็เป็นต้นเฟิร์นค่ะต้นเฟิร์นน่าจะอยู่บนเขาทางโน้น ขนเขาจะเยอะ นี่ค่ะ นี่ เก็บดังดีมากชะเชาะเลย นี่ค่ะ นี่ โอ้ยยังเกิดยังไม่เยอะเลย เอา ยอดใหญ่ๆก็พอ แต่ว่าประมาณเนี้ยผัดอร่อย <laughs> เนี่ย ผัดใส่กุ้ง ผัดใส่กุ้ง ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยค่ะ ลวกกิน น้ำจิ้ม กับน้ำพริก อร่อยเหมือนกันค่ะ ทำเมนูได้หลายอย่าง บางคนเขาก็ จะ